ความสะอาดวัด
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับครับนะครับ เขมกมลชัยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้มาเที่ยววัดป่า วังน้ำทิพย์ครับนะครับพาพี่สาวเพิ่นมานะครับ ทางวัดเพิ่นก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ อาดเอารถหกล้อมาใส่ใบใหม่เลย เอาน้องลาอยู่วัดนี่บ่ น้องอยู่วัดนี่บ่หรืออยู่บ้าน
วัดนี่ล่ะค่ะ
อยู่วัดแม่นบ่ อันนี้คือบวชบ่
แม่นค่ะ
ฮะ
แม่นค่ะ
บวชแม่นบ่นี่
บ่ได้บวชค่ะ
บ่ บ่ได้บวช
แค่เป็นเด็กวัดซื่อ
อ๋อเป็นเด็กวัดก็คือพักอยู่ในวัดเลยแม่นบ่
ๆค่ะ
อืม แต่เวลาเรียนเฮาก็ไปเรียนจังซี่เนาะแม่นบ่
ค่ะ
เนี่ยครับพี่น้องนะครับน้องๆเพิ่นก็ พักอาศัยอยู่วัดเนาะ น้องน้องเป็นคนบ้านนี่บ่หรือบ้านใด
อยู่บ้านแคนน้อยค่ะ
อ๋อบ้านน้องแค่น้อยพุ่นหน้ากอกหน้ากลางพุ่น
ค่ะ
เอาคือได้มาอยู่พี่
มาอยู่นำเอื้อยค่ะ
ฮะ
เอื้อยพามา
อ๋ออันนี้บ่ สองคนนี่บ่ แม่นบ่หรือเอื้อยต่างหาก
เอื้อยอีกผู้หนึ่งค่ะ
โอ้
เลาไปฝึกงาน
โอ้ น้องเพิ่น บ้านน้องแค่น้อยกระทั่งทางบ้านอ้ายเนาะทางบ้านน้องเรื่องคำ อืม เอา เป็นเหตุความสะอาดวัดครับพี่น้องนะครับ เสียงจักจั่นครับนะครับ อันนี้คือวัดป่าวังน้ำทิพย์ วัดป่าวังน้ำทิพย์ ความสะอาดวัดใบไม้ร่วงออกมาก็เก็บโอเคครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปกันต่อครับนะครับ นะครับอันนี้คือ เอารถมาใส่ใบไม้นะครับ เพื่อสิเบิดแห้งละทั้งนี้ย่างตากแดด
น้องเขียนมาพอผู้เฒ่าว่าสิ
ฮะ
มาพอผู้เฒ่า
เออ
ว่าพี่ไปเอาไปเลี้ยง
<laughs> ไม่หยังดี บาง
ผู้เฒ่า
บางหันนี่พ่ออันผู้สาวอัน เด็กหน่อยผู้สาวกวดขยะคือมาพ่อผู้เฒ่านั่งอยู่ขอนไม้
เป็น พอผู้เฒ่ามา ผู้เฒ่ามารอ
โอ
มารอ้ลูกหลานมาหับไปนะคะ
เอาไปใส่ไปปล่อย
บ่แล้วไปบ้านพักคนชรา
<laughs>
ศูนย์แล้ว
ศูนย์เลี้ยว สีผ้าเมื่อบานพี่น้องเข้าบ้าน
พักผ่อนพักผ่อนค่ะอากาศเย็นเย็น
เย็นบ่นี่
เย็น
เดี๋ยวไปเปิดแอร์ให้เพิ่นอยู่บ้าน
โอ้ยเนาะ เปิดแอร์พะนะ
เปิดแอร์ตัวห้องกับท่านได้เก็บอยู่
เออเดี๋ยวจะไปเก็บ ไปเก็บลงคุณเด
เก็บลงเถอะ
ว่าละ
<laughs> เอา
เดี๋ยวจะให้ลูกหลานมารับแล้วเดี๋ยวลูกหลานไปจอดรถข้างนอกค่ะ
พอดี เรามาแล้วก็มาถือช่วงแบบงานงานบ่ทันอันนี้ปานใด
งานไม่เยอะใช่ไหม
งานยังไม่เยอะเท่าไหร่ มางานที่สะเกษแล้วก็มาบ้าน
ใช่เลย
ครับ
เอ้ย เวลาแม่แม่
จ จมมีหยังเกาะ จมจม
โอแมนพี่หมี
จมพี่น้องหมู่บ้านนี่ถามว่าอั่นให้ไปนอนในบ้านบ่ไม่พี่หมีดูแลตัวเองได้พะนะมื้อนี้จมแล้ว
ไม่ได้จม ลอยฟาง
เบิ่งแหน่พะนะ
คือว่า
เทื่ออีหยัง
ไม่ใช่น้องบอกว่าวัดเนี้ยไม่เคยมา บอกว่าตรงมาเด้
อืม
เผื่อแม่แม่ เอฟ ซี มาจะพามาตรงนี้นี่ไงวัด ร้านอาหารเพราะว่าพี่หมีไป survey แล้วไง
อืม
ร้านอาหารตรงนั้นอร่อย
ผมไม่เคยไป
ก็นั่นไง
<laughs>
มานี่ก็ว่าโอ้ร้านอาหารมุงนี้ได้พี่หมีบอกโอ้ดีเลิศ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  เพื่อนก็
เอ๊ะ อีหยังก่อนอันสุดท้ายว่าอีหยังก่อน
<laughs> ว่าคือว่ารอบสองว่าบ่ถือแล้ว
อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นพี่เด้นี่ว่าซั่นว่าหากินเอง
เลี้ยงแบบบุฟเฟ่หากินเอง
เลี้ยงแมวไปหากิน
อ่า
แต่แต่ผู้อื่นมาต้องก็คือเพื่อที่ได้ดูแลเพิ่นแต่ว่าอันนี้ดีนะว่าเป็นพี่เด้นี่พะนะ
เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
หากินเอง <laughs> ให้เขาไปนอนบ้านบ่เขาไป
แบบบุฟเฟ่หากินเอง แม่แม่พี่พี่ข้างไก่มาเมีย
อืม
เออ
จริงๆไม่รู้ได้ร้านที่พี่หมีไปเมื่อวานน่ะ
ก็นั่นเด็ ก็พี่หมีไปดูแล้วไงมันโอเค
ผมไม่รู้ไม่เคยไป
มันโอเคเลย
มันโอเค
แม่แม่มาก็ไปเลยตรงนั้นไปดูว่า ประทับใจโอ้ย ดีมากบรรยากาศ
เดี๋ยวจัง เดี๋ยวจังสิไป ลองเบิ่ง
แต่ว่าขั้นภู
อะไรเล่าเรื่องอะไรนะ
เล่าเรื่องอะไรคะ
ที่พี่หมีไปเมื่อวาน
เออลืมแล้วชื่อมัน
เล่าเรื่องริมทุ่งบ่
เล่าเรื่องริมทุ่ง เดี๋ยวมือแรงจะพาไปเด้อ
ฮะ
มือแรงจะพาไปเด้อ
ไปอีกดิ
จักแล้ว เอ้า จะได้ดูว่า มันจริงไหมมันสวยจริงไหม้
โอ ครับ
เออแล้วน้องจะบอกว่า โอเคโอเคพี่หมีสมพี่หมีการันตีแล้วว่า
<laughs>
มันดีอีหลี แต่สำหรับนั่งชิวๆนะ นั่งชิวๆแบบ ถ่ายรูปโน่นนี่นั่น
จากจากอิตาลีมาอำเภอเลิงมือเดียวครับหูจักเบิดครับ ข่อยเกิดอยู่นี่ข่อยบ่ทันหูจักเลย
เรียกว่า
โอ้ย ครับพี่น้องนะครับแวะมาทำบุญไหว้พระได้ครับ วัดป่าวังน้ำทิพย์
นี่ ปีชวดคนขี่หนูได้ไหม
ฮะ โอ้ย
อยากนะคะเป็นเพื่อนกันนะ เพื่อนเพื่อนปิดใช่ไหม
เพื่อนเปิดไว้ นะครับ อันนี้คือด้านหน้า หน้าวัด
นู่นนู่น ต้องดูนู่นด้านหน้านะ
ช้างสามเสียน
ใช่ครับสามเสียน
หน่วยบรรเทาทุกข์วังน้ำทิพย์ เปิดแอร์ให้เพิ่น เดี๋ยวพาไปซื้อกับข้าวครับ เที่ยงแล้วข้าวเช้าบ่ทันกินเดี๋ยวพากินข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้าทีเดียว <laughs> ดูแลอย่างดีที่สุด
ไม่เป็นไร บุฟเฟ่หากินเอง
พี่น้องเดี๋ยวซื้อกับข้าวไปกินกันครับ ข้าว ไก่ย่างวิเชียรบุรี
พี่จัดเลยเอาเอาอะไร
เอ้า อันนี้ยังนี่
ไก่น้อยครับ
เอาไก่น้อยไม่เท่าใดนี่
ไม้ละเก้าบาทครับ
เออมีไก่น้อยไก่ใหญ่พร้อมพี่น้องเอาเบิดสองไม้นี่เด้อ
ครับ
นกกระทาได้นี่พี่หมี
ตัวอย่างอ่ะ
นกนก
อ๋อนกกระทาเหรอ
ไก่
ไก่น้อย
ไก่น้อยไก่น้อย
เอา กินดีป่ะครับ
บ่บ่เข้าใจถุงครับใจห่อ
เป็นไก่น้อย
เอาไก่ ไก่สองโต
ไปไงสอง
แม่นแม่น
นี่รอยเก้ากับรอยสามสิบเอาแบบไหนครับ
ใส่ร้อยเศร้า
มีรอยเก้า นี่เป็นรอยสามสิบ
ก็คือบ่ร้อยเศร้าบ่ร้อยชั้น
มันมากก็จะใส่
แม่นบ่
ครับ
ตัวใดเป็นตาแซ่บละบัด เอานี่ละ
กันครับ
ครับ
ตำป่าตำโคราชแล้วก็ตำถั่วเอาไหม
ฮะ
ตำถั่ว
หลายตำแท้
เอา อุ้ยใคร
ไข่ข้าวไข่ห้างห้าง
ใครเหรอฮะ
แม่นบ่
เราต้องซันเบิงสิมันจะรู้
สั่ง แสดงว่าบ่มีลาบ
บ่มีแต่ว่า เอา
มีแต่ไก่ย่างส้มตำ
เอาไข่ตัว สั่งไข่อีกตัว
เบิ่งพี่น้องอยู่ไสก็อยู่บ่เป็นต้องหาพัดลมอย่างเดียว
ไม่ มันดีไหม
มันดี
จะไปมาอะไรปฏิมาถ้าลำบากมันสิมา
<laughs> อยากมาเนาะ
เป็นแบบนี้เองค่ะ
ตอนนี้ก็สั่งข้าวไปกินครับพี่น้องนะครับ อยู่ร้านไก่ย่างส้มชม ไก่ย่างส้มตำนะครับไก่ย่างวิเชียรบุรีอยู่ ตรงเลิงนกทานะครับอยู่ใกล้ๆโรงเรียน รอนอ
ดำ
อาทิตย์ถนนดำที่มีมาติดถนนดำ
ติดถนนดำ
อยู่ต้องอยู่ติดพัดลมอย่างเดียวครับ ต้องอยู่ติดพัดลมอย่างเดียว ครับ แล้วร้อนเด้อยู่เมืองนอกเมืองนอกมัน
บ่ล่ะ
มันบ่มันบ่ร้อนเด้มาอยู่เมืองไทยมันร้อนเด้ อืมครับ
ไม่เห็นมันเปิดอยู่มันเลยมานั่ง
<laughs> เห็นเปิดอยู่ว่าดังอยู่ว่านะ โอ้ยเพิ่นบ่เปิดก็เปิดเอาเองคือเก่า <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องไปบ้านบ้าน
ไปไปต่อ
<laughs>
ไปต่อเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยแว่นตาตกแตก
เออเว้นหัก
ไม่ใช่
สงสัยนั่งทับ
นั่ง นั่งทับ
ไปบ้านครับพี่น้อง
อย่ามาสงสัย
ครับขณะนี้เราพาพี่หมีตามไปฟ้อนกองยาวนะครับ
ว้าว
<laughs> กองยาวคณะเสียงสวรรค์ครับนะครับพี่หมีพร้อมที่จะฟ้อนครับ
โอเคโอเคได้ได้
<laughs> โอเคได้ได้ได้
ได้ได้ได้ พอดน้ำหนาเดี๋ยวว่าตามหลังเนี่ย
ได้บ่
ใช่ต้องไปข้างหน้าดิ
คณะกองยาวครับ
เสียงสวรรค์ติดต่อได้ที่ไหนคะศูนย์เก้าสี่ห้าศูนย์
ห้าสองศูนย์
ห้าสอง
หกห้าห้าสี่
อ่า
เสียงสวรรค์ครับพี่โอ้ฝนตก
อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรบ้านโนนสวรรค์
บ้านนน
ติดต่อได้ที่ นายกมลชัย
บ่แม่น
อ๋อเหรออ่านผิดอ๋อคุณพ่อ
พ่อ พ่อสีทน
พ่อศรีทน ศรีทนกับกมลชัย
สี
โอ้คือกันเนาะ
เออได้ได้ได้ ฝนตกแล้วพี่น้องนะครับ ฝนตกแล้ว
พี่หมีฝนมาด้วย
เปลี่ยนที่ปั้นน้ำฝนมาใหม่สบายเลย
อ่า
<laughs>
ตกมาเลยเป็นวะ
ตกมาโหลด
ตกมาโลดฝนเทลงมา โอ้วันนี้ก็ขับรถมือเดียวเนาะ
หมดแล้วพี่น้องนะครับถึงบ้านแล้วฝนตก น้ำท่วมถนนเลย
โอ้ฝนคือตกมาที่นี่
พี่น้อง เพิ่นนั่งเบิ่งเพิ่นโบกรถแจกน้ำอ้อยอยู่
ใครอ๋อ โอ้ยถ้าอะไรไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะคะ
เนี่ย ดีอยู่
พี่หมีก็ทำไป อยากให้พี่หลายก็ได้กลับบ้านเร็วๆ
ต้อง ถึงบ้านแล้ว มาหอดแล้วไม่ยั้งนี่
ของขวัญให้แม่ขึ้นบ้านใหม่
โอ้ของขวัญให้แม่ขึ้นบ้านไหมแม่ไปใส่ละแม่ แม่เฮ็ดกับข้าวพี่หมีเขานั่งในบ้านก่อนก็ได้
นั่งเลยนั่งทำสิคะเจ้าของบ้านนะคะ
เนี่ย เดี๋ยวก็โอ้ยคือมืนแท้
ไม่มืดหรอก ซื้อโซฟาแม่นะ
โซฟาแม่
ใช่ไหม
ใช่
นั่งก่อน เดี๋ยว สวัสดีครับ ไหนแม่
แม่แม่
แม่คะอยู่ไหนสวัสดีอยู่ข้างบน เดี๋ยวแม่ลงไป โอ๊ย แม่ก็อยู่ข้างบน เดี๋ยวแม่ลงไปละ แม่ก็ไปอยู่ข้างล่างทีแม่
นั่งโลดนั่งเลยนั่งเลย
มีคือเรื่อง
นั่งโลด มาถึงแล้วเรียบร้อยครับฮอดบ้านแล้ว
สิบซอยประเทศเนี่ย
บัวน้องเขาทำอยู่พี่หมีนั่งเลย
มัน มันไม่คือ
ไม่พี่หมี
อาเขาช่วยไหม
แกเอาถ้วยชามลงมาให้แม่นั่งโลด
โอ้ยนาน
แม่นั่งโลดพะนะ
ได้ค่ะ
<laughs> อะไรพ่อดิ
ก็ออกไปข้างนอกมันหันนี่มันหันแล้วอยู่นี่
เอา เอาไปเอาน้ำเพิ่น
แม่ผู้ชายบ่นเลย
ไปเอาน้ำเพิ่น อืม
อันนี้ขึ้นบ้านใหม่เผื่อมีใครอยู่ที่นี่แล้วหนูไม่ได้ให้แม่
ค่ะ
อันนี้ของน้องเขา อันนี้ด้วยค่ะ นิดๆหน่อยๆเอาแม่อันนี้วางแล้วแม่ก็ถือข้างล่างก่อน
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาลูกไปไว้ อันนี้วางไว้
แล้วเพิ่นเอาเข้าในบอนเพิ่นล่ะ
อ่ะแม่เข้าไปก่อน
อืมเอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้ติเอ้ยจะเอาเข้าทางในเลยบ่ เอาตั้งไว้นี่ก่อนก็ได้ไหม
ตั้งเงินก้อนก็ได้
เออ ตั้งเทิงๆเออ เนี่ย
ส่วนที่ว่าหัวก่อนก่อนพ่อ
สวย ขอบคุณพี่หมีด้วยครับ ไปใช้ล่ะ โอ้ยยางเขาแต่ขั้วพี่น้อง <laughs> หาแนวเฮ็ด <laughs>
สบายแล้วขอให้รวยๆทุกข์รักน้องไปนานๆเลย
เอาพี่น้อง เอาละพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยว พาเพื่อนกินข้าว กำลังหนึ่งข้าวกันอยู่นะครับ
มาดูค่ะ
นี่ยัง เขามายังในครัวอีกวัน
ไปนั่งไปนั่งข้างในไปขายน้ำอ้อย
เขามา ขายไปเลย
ไปพักผ่อนพักผ่อนอยู่พักผ่อน
อันนี้หน้า
น้องสาว
น้องแม่
อ่า
น้องสาวคุณฮิตแม่ อันนี้ลูกสาวมันทั้งสอง
อันนี้น้องสาวเด่น
แล่นเฮ็ด
ค่ะ
น้องสาวทั้งสอง
ครอบครัวอบอุ่นค่ะมีพี่มีแม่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 
นี่ อ่า
ถ้าถ้าถ้าฝนมาตกน้องสิแล่นน้องไปเอาปลาเผาเด่น
ปลาเผาอยู่ไส
อยู่วันโพ
แต่จะตำมะละกอ
สั่งสั่งตี้สั่งแล้วก็แล่นลงไปเอา
คนโตพอดีนะคะ
ฝนตก
ฝนตก
คือเอาเอากินตอนเย็นบอก
โอ้ย ตัวเขาสิเผา เออไปกินยังมาแรงตัวเข้าสิเผาแล้ว
ไม่เป็นไร เนาะ
พ่อไปสร้างมันไหน
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ <laughs> พอกันคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
มากอะ นี่ล่ะ
พี่หมีออนทัวร์
พี่สาวมาฮอดบ้านบ้านเฮ็ดบ่ทันแล้ว
แล้วแล้วบ้านโอเคค่ะสวยแล้ว
<laughs> บ้านเฮ็ดบ่ทันแล้วข้างบนก็บ่ทันแล้ว
สวยแล้ว
พอกันคลิปหน้าครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้แน่นะครับขอบคุณหลายๆครับติดตามรับชมคลิปนี้พี่สาวมาเยี่ยมบ้านครับพอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ